สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมธาวดี จตุรแสงไพโรจน์ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ Alert and Security System ระบบการแจ้งเตือนและรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยที่มาและความสำคัญของเรานะคะ คือปัจจุบันปัญหาการลักทรัพย์และการบุกรุกเกิดขึ้นบ่อยมาก ทำให้หลายพื้นที่เนี่ยต้องการระบบป้องกันที่ใช้งานง่าย และก็มีต้นทุนที่ต่ำค่ะ จึงออกแบบระบบใส่รหัสผ่านด้วย Keypad เพื่อช่วยการควบคุมคนเข้าออก แล้วก็รวมถึงมีระบบการแจ้งเตือนเมื่อมีการใส่รหัสผ่านผิดค่ะ แล้วก็จุดประสงค์ของโปรแกรมของเราเนี่ยคือการออกแบบระบบดิจิตอลล็อกที่สามารถล็อกประตูได้เมื่อใส่รหัสผ่านถูกต้องจำนวน 6 หลัก เพิ่มความปลอดภัยให้กับบ้านหรือพื้นที่ส่วนตัว โดยโปรแกรมนะคะจะทำงานร่วมกันกับไมโครคอนโทรลเลอร์ในการตรวจสอบรหัสและควบคุมการเปิดปิดกลอน เพื่อเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่เราใช้นะคะ ก็จะมี Breadboard Resistor Buzzer Arduino Board LED LCD และ Keypad 4x4 ค่ะ ในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เราได้เขียนลงไปนะคะ ส่วนที่ 1 เลยจะเป็นการประกาศตัวแปรและการตั้งค่า pin ค่ะ ประกาศตัวแปรนะคะ เราจะประกาศตัวแปรขา pin LED ที่อยู่ LCD แถว คอลัมน์ ตัวแปร array ขนาด 4x4 แล้วก็ประกาศขา pin keypad ค่ะ จากนั้นเราจะตั้งค่า keypad แล้วก็ประกาศตัวแปรรหัสค่ะ ในส่วนที่ 2 นะคะ เราจะประกาศเป็นฟังก์ชันค่ะ เราจะมีการใช้ฟังก์ชัน start ฟังก์ชัน tone unlock ฟังก์ชัน tone lock แล้วก็ฟังก์ชัน tone warning ค่ะ และตั้งค่า void setup ตั้งค่าไฟสีแดงและไฟสีเขียวเป็น output ตั้งค่าไฟสีแดงและสีเขียวให้ดับ แล้วก็ตั้งค่า LCD ให้แสดงข้อความ password ค่ะ ในส่วนที่ 3 นะคะ จะเป็น void loop เราจะรับรหัสจากผู้ใช้ค่ะ คือถ้ารหัสถูกต้องเนี่ยจะแสดงข้อความ unlock ผ่าน LCD ไฟสีเขียวจะติดเป็นเวลา 5 วินาที แล้วก็สถานะการล็อกจะเป็นจริงก็คือจะเปิดค่ะ จากนั้นระบบก็จะล็อกอัตโนมัติ แต่ถ้าผู้ใช้ใส่รหัสเป็น 0จำนวน 6 ตัวนั่นคือการเปลี่ยนรหัสค่ะ เราสามารถแสดงข้อความ type new 6 digit ค่ะ แล้วก็จะรับรหัสผ่านใหม่ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะแสดงข้อความ new password set ค่ะ แต่ถ้าหากว่ารับรหัสจากผู้ใช้แล้วรหัสผิดนะคะ จะแสดงข้อความ incorrect ค่ะ ไฟสีแดงจะติดเป็นเวลา 2 วินาที แต่เมื่อใส่รหัสผิดครบ 3 ครั้งนะคะ ก็จะแสดงข้อความ warning แล้วก็ไฟสีแดงติดเป็นเวลา 10 วินาทีค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ